สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Chicken Life นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวไก่จะเข้าครัวนะคะ ไปทำ เอ่อ คิดซะว่ามันเป็นกระเพาะปลาก็แล้วกันค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปในครัวกันค่ะ
แวะเก็บเห็ดนางฟ้าสดๆไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเห็ดนางฟ้าอันนี้นะคะ จะไปฉีกใส่ในกระเพาะปลาด้วยค่ะ
เห็ดนางฟ้าที่เราเก็บกันสดๆเมื่อสักครู่นี้จ้า ไปค่ะ เดี๋ยวไปทำกันค่ะ ออกมาง่ายๆเลยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวมันมองไม่เห็น อ๋อ อย่างนี้
อยู่นี่ครับผมอยู่นี่ครับกดถ่าย
ฉีกยังไง
ฉีกเห็ดนางฟ้าเป็นเส้นๆนะคะ เตรียมไว้ค่ะ เห็ดเข็มทองนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆเหมือนกันค่ะ หน่อไม้นะคะ ต้มน้ำทิ้งสองน้ำก่อนนะคะ พักให้เย็นแล้วก็หั่นเป็นเส้นค่ะ ข้าวโพดอ่อนนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นเส้นค่ะ แครอทปอกเปลือกหั่นเป็นเส้นค่ะ เห็ดหอมล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นแช่น้ำค่ะ ผงปรุงรสเห็ดหอม แล้วก็เห็ดนางฟ้าที่เราฉีกไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เกือบลืมไปมีซุปก้อนเห็ดหอมด้วยค่ะ เริ่มจากการผัดเห็ดหอมกับน้ำมันพืชนะคะ จนเห็ดหอมเนี่ยมีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ เติมน้ำสะอาดตามชอบนะคะ ถ้าใครมีน้ำซุปผักเนี่ยจะใช้น้ำซุปผักก็ได้ค่ะ ใส่น้ำที่เราแช่เห็ดหอมลงไปด้วยค่ะ ใส่หน่อไม้และข้าวโพดอ่อนที่เราหั่นเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ใส่แครอทและเห็ดนางฟ้าค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการแต่งสีค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ค่อยๆใส่แล้วค่อยๆชิมค่ะ ใส่เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ทำหม้อใหญ่นะคะ วันนี้ก็เลยใส่เยอะหน่อยนะคะ ใครทำหม้อเล็กเนี่ยก็ใส่น้อยๆนะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆชิมค่ะ ใส่ซุปก้อนรสเห็ดหอม สอง ก้อนค่ะ ละลายแป้งมันกับน้ำรอไว้ค่ะ แป้งเหลือน้อยนะคะ แป้งมันจะหมดแล้วค่ะ กระเพาะปลาเจเราเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดเข็มทองนะคะ ลงไปค่ะ ใช้ทัพพีนะคะ คนให้มันเข้ากันค่ะ รอให้เดือดสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งมันค่ะ รอเดือดอีกครั้งนะคะ เราก็ใส่แป้งมันลงไปค่ะ คนให้มันเข้ากันจ้า ความข้นนี่ก็ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบมากก็ใส่มากค่ะ ชอบให้มันข้นน้อยก็ใส่หน่อยเดียวค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระเพาะปลาเจของพวกเราค่ะ เติมผักชีนะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยป่นเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งทานกันค่ะ ทานคู่กับแคปเจทอดกรอบนะคะ บีบเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย ก็จะอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ แต่วันนี้นะคะ แคปเจหมดค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ เออ
มันจะมีรสชาติมาบ้างแม่
ค่ะ โฟกัสไหมอะ ไม่โฟกัสอีกแล้ว อืม อืม เฮ้ยเด็กๆอร่อยเด้อ
นี่ เห็ดสี่สหาย <laughs> อืม
มีบุกเจนิดหน่อยนะคะ เป็นบุกสาหร่ายค่ะ ก็เลยใส่ลงไปด้วยกันเลยค่ะ
น่ากินก็อร่อยอยู่แหละ
เติมได้นะ เครื่องเติมอ่ะ นี่จะกินแบบไม่เติมก่อน ก็อร่อยอยู่นะ เค็มๆนิดๆหวานๆหน่อยๆ รสชาตินัวๆ นี่ แตน ใส่ด้วยล่ะ จะบอกให้ นี่
กระเพาะปลาคืออะไร
อืม อืม เด็กไม่ยอมกินข้าว กินนม
ขอไข่อีก ขอไข่อีก
เชิญครับ ฝีมือลูกชายครับ ลูกชายต่อเองครับ พอละชามเดียวไม่พอ ปิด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  ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากที่การติดตามและการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ